สวัสดีตอนเช้าในลานบ้านครับผม น้องกระรอกแอบมากินโกโก้นะที่ผมทดลองปลูกไว้ในลานบ้าน ปลูกไว้หลายต้นทีเดียวนะก็มีตายไปมั่งแล้วผมก็ตัดทิ้งไปบ้าง นะฮะก็ทดทดลองเพื่อเพื่อให้เรียนเกิดการเรียนรู้ นะครับผม ทีนี้ถ้าเกษตรกรจะปลูกโกโก้เชิงเดี่ยวเนี่ยผมไม่แนะนำนะผมมองว่าไม่คุ้มทุนนะโกโก้เป็นพืชที่ต้องการปุ๋ยต้องการน้ำเยอะนะขาดน้ำขาดปุ๋ยไม่ได้ นะครับผมนะแล้วก็ราคาโกโก้ก็ ผลสดนะก็กิโลนึงไม่ถึงสิบบาท นะฮะ แต่ว่าถ้าปลูกโกโก้เป็นพืชแซมในสวนยางนะกลางร่องสวนยางเนี่ยอันนี้ผมว่าโอเคเลยเพราะว่าเราทำหนึ่งให้เป็นสองแทนที่จะมียางพาราอย่างเดียวก็ใส่โกโก้ไปด้วยก็เป็น รายได้เสริมนะ ต้นทุนก็ไม่ได้ใช้เยอะนะ แล้วก็ ร่องสวนยางก็มีร่มรำไรพอให้โกโก้เติบโตได้ครับผมนะฮะ นะฮะก็ก็แนะนำอย่างนั้นถ้าจะปลูกโกโก้เชิงเดี่ยวเนี่ยผมมองว่าจะไม่คุ้มทุน ผมปลูกไว้เนี่ยกระรอกกินหมดอะทางใต้กระรอกไม่กินโกโก้นะจะมีแต่กระแตมากินโกโก้ ทางภาคอีสานเนี่ยกระรอก กินเกลี้ยงเลยผมให้ดูเนี่ยลูกนี้ก็กินแล้วลูกนู้นก็กินแล้ว ลูกนี้ก็กินเสร็จแล้ว <laughs> ลูกนี้ก็กินหมดละกำลังแทะลูกนี้อยู่ นะก็ปล่อยให้กินนะเพราะผม ปลูกไว้เพื่อทดลองเท่านั้นนะเพื่อการเรียนรู้ครับผมนะ ก็จะได้ข้อสรุปว่าสำหรับผมเนี่ยโกโก้ไม่เหมาะกับปลูกพืชเชิงเดี่ยวในภาคอีสานครับผมสวัสดีครับ